เขาเรียนจบมาค่อนข้างน้อยเนาะซึ่งนุ่นก็จบสูงกว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนเขาเคยผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาก่อนมันไม่ใช่แค่เราสองคนมันก็ต้องมีเหมือน
ค่ะ ค่ะ อืม
ครอบครัวเราคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนุ่นรู้ว่า
ค่ะ
ทางครอบครัวนุ่นนะคะเขาก็ไม่น่าจะรับได้อะไรอย่างเงี้ย
Club Friday.
108คำถามหัวใจ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึค่ะสวัสดีค่ะนุ่น
จ้ะ เสียงเศร้าเชียว
อ่า คุยกันเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ค่ะคือนุ่นมีปัญหาค่ะ
ค่ะ
คือ จริงๆนุ่นรู้จักผู้ชายคนนี้อะค่ะมาประมาณน่าจะเกือบๆ2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้า ในแง่ของนิสัยการ take care อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาดีทุกอย่างเลย
อืม
ไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ ติดในเรื่องของ เขาเรียกอะไรเหมือนสังคมที่เราค่อนข้างต่างกันเยอะอะค่ะเหมือน background พื้นฐานครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมค่ะ
คือ เหมือน เขาเรียนจบมาค่อนข้างน้อยเนาะซึ่งนุ่นก็จบสูงกว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แบบเหมือนเขาเคยผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาก่อนซึ่งนุ่นก็ยังไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
พอด้วยอะไรหลายหลายอย่างที่มัน มาประกอบกันนะคะมันทำให้ไปต่ออะค่ะมันก็ไปต่อค่อนข้างยากเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ให้กลับมาคือถ้ามันจะเป็นครอบครัวอะค่ะมันไม่ใช่แค่เราสองคนมันก็ต้องมีเหมือน
อืม
ครอบครัวเราคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนุ่นรู้ว่า
ค่ะ
ทางครอบครัวนุ่นนะคะเขาก็ไม่น่าจะรับได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม หนูมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ คือต้องถ้าอย่างก่อนหน้าเนี้ยค่ะคือนุ่นก็เคยคบคนที่แบบเหมือนเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อน
อ๋อ
มีลูกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งที่บ้านก็ไม่ค่อยโอเค
ค่ะ อื
อืมแล้วอันนี้ผู้ชายคนนี้เขามีลูกมาด้วยเปล่าคะ
ม
มีค่ะ
มีลูกด้วยอืมค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ ที่เมื่อกี้พี่อ้อยถามว่ามั่นใจขนาดนั้นเลยหรือ เพราะพี่แค่รู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องของโพรไฟล์ การเป็นการศึกษาสังคมมันจะดูมีผลต่อครอบครัวเราขนาดนั้นเลยหรือเปล่า คือมันก็มีหลายคู่นะ
ค่ะ
เป็นคนดีมากพอ ก็พิสูจน์กันไปเรื่อย
ค่ะ
หรือว่าเขามีความตั้งใจในการที่จะแบบขยับวิทยาฐานะตัวเอง
ๆ ค่ะ
บางคนนะคะอาจจะแบบเรียนไม่ได้สูงเนาะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งยิ่งโอ้โฮสมัยนี้เนาะมัน
ค่ะ
โอ้โฮ
มีอะไรให้ทำเยอะไปหมดเลยแล้วเขาก็สามารถประสบความสำเร็จในทางของเขาได้
ใช่
แล้วเวลาที่เราจะคุยกับใครๆนั้นเราก็จะเลือกพูดในทางที่เขาประสบความสำเร็จแบบนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นุ่นคิดว่าผู้ชายคนนี้เขามีความตั้งใจมากพอไหมคะในการที่เขาจะขยับตัวเองขึ้นมาให้เขาแบบใกล้เคียงเราอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ความตั้งใจของเขาอะ
ค่ะอย่างก่อนหน้าเนี้ยคือนุ่นน่ะเคยบอกเขาว่าขอให้เขาไปเรียนต่อแต่ว่าคือเขาก็แบบเหมือนเฉยๆนิ่งๆแต่คือนุ่นก็เข้าใจว่าแบบเหมือน ด้วยเขาเรียกอะไรระยะเวลาหรือว่า เขาเรียกอะไรเวลาของเขาอะค่ะเหมือนคือเขาก็ต้องทำงานด้วย
อืม ค่ะๆ
ส่งเงินให้ที่บ้านด้วยบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบ flexible ถึงขั้นที่ว่าเขาจะมีเวลาไปเรียนต่อได้อะไรเงี้ยจน ตอนหลังเรามา เหมือนนุ่นตัดสินใจว่าเออ ห่างดีกว่าเพราะว่าดูแล้วมันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเขาจะเรียนต่อแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาเรียนไหม
กำลังจะเริ่มเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะคือส่วนหนึ่งนะคะนุ่นพี่กำลังมองแบบไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ค่ะ
การที่ครอบครัวเราต้องคัดกรองคนที่ดีที่สุดให้กับลูกสาว มันมองหลายอย่างนะคะอย่างที่เมื่อกี้นุ่นบอกว่าอาจจะด้วยหลายๆอันด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นข้ออ้างไปหมดนุ่นวันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าโลกยุคนี้มันเปิดให้กับคนที่อยากศึกษาร่ำเรียนพี่แค่อยากเห็นความทุรนทุรายในการอยากทำให้ตัวเองเป็นคนที่น่าภูมิใจกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีข้อนั้นด้วยนะคะจะจนจะแบบว่าเรียนไม่สูงหรืออะไรก็ตามได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เขามีความกระวนกระวายกระเฮี้ยนกระหือรือจะเติบโตขึ้นอยากทำธุรกิจนี้จังเลยไม่ยอมอยู่นิ่งอยากเรียนรู้สิ่งนี้จังเลยมันจะสามารถทำให้เราเห็นความตั้งใจบางอย่างได้ แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าเขาก็เป็นคนเรื่อยเฉื่อยเป็นคนก็ประมาณนึงก็มันได้แค่นี้จะเอาไงอ่ะก็มีเงินแค่นี้มันมีเวลาแค่นี้มันจะทำให้พี่แอบเป็นห่วงนุ่นเหมือนกันถ้าเกิดว่าคู่ชีวิตของเราจะเป็นคนที่นุ่นจะต้องแบกเขาไปเรื่อยๆคือเข้าใจแหละว่านุ่นเองอาจจะนุ่นรู้จักครอบครัวตัวเองดีกว่าพี่อ้อยอยู่แล้วไงคะนุ่นก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยพี่ปิดประตูแน่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหนเนาะ บางทีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมันเป็นเรื่องของโจทย์เหมือนกันพระเจ้าส่งโจทย์มาให้อ่ะ
ค่ะ
ส่งโจทย์มาให้ว่าเขาเป็นแบบนี้เรามาเจอกันทั้งที่เราต่างกันหรือแบบครอบครัวฉันต้องไม่พอใจกับสิ่งที่เธอเป็นแน่เลยหรือใดๆใดๆพี่ถือว่าทุกอย่างเป็นโจทย์หมดเลยแต่ที่สำคัญที่สุดอะค่ะอย่างที่บอกว่า มันอยู่ที่คนสองคนจริงๆนะว่าเรารักกันมากพอหรือเปล่า ทีนี้ตอนนี้ตัดภาพมาตรงฝั่งนุ่นพี่เองก็จะแอบรู้สึกว่านุ่นเองก็มีความยอมแพ้ง่ายๆอยู่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะนุ่นก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ <tsk> คงไม่หรอกค่ะพี่ที่บ้านคงไม่ให้แน่เลยแล้วหลายๆอย่างนะบางทีอ่ะคนอื่นดูถูกไม่เท่าเราดูถูกกันเองอ่ะเราจะรู้สึกว่าก็เขาได้แค่นี้แหละค่ะพี่
อืม
สมมติว่าถ้าเขาก็เป็นผู้ชายที่โอเคประมาณนึงเนาะ เมื่อกี้นุ่นก็บอกเนอะเขาก็เป็นคนดีซื่อสัตย์ไม่นอกใจอะไรใดๆก็ตามเขาก็จะมีคุณสมบัติอยู่แต่มันมีคุณสมบัติบางอย่างที่เขายังต้องใช้เวลาในการที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่เราดันไปชิงด้อยค่าเขาซะก่อนว่า
อืม
<tsk> คงไม่ได้แน่เลยค่ะพี่แฟนอะไรเงี้ยมันก็จะฝั่งเราก็จะเป็นแบบนี้ในการตัดภาพไปฝั่งเขาอย่างที่พี่อ้อยบอก เขาจะเป็นคนที่แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดพิสูจน์เห็นอ้าวอย่างเงี้ยถ้าจับมือกันแล้วมันพอดีกันมันก็จะไปต่อได้
อืม
แต่ถ้านุ่นเองก็รู้สึกว่าไม่ได้หรอกค่ะพี่ทางฝั่งเขาเองก็ขี้เกียจอะโอเคงั้นแยกย้ายเถอะ
ค่ะ
สิ่งที่ที่บ้านอาจจะบังคับจากคู่คนก่อนๆของเราบางทีต้องเอามาเป็นข้อพิจารณาเหมือนกันค่ะนุ่นวันนี้เราต้องรักด้วยใจและสติไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
นะคะวันนี้เสียงหนูดูแบบ ไม่พร้อมจะสู้แล้วอะพี่เข้าใจเพราะว่าเราคงจะเห็นการปิดประตูตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่อันนี้คือคบมากี่ปีแล้วนะคะ
<chuckles>
อันนี้2 ปีค่ะ
2 ปี
คบกันมาตั้ง2 ปี
ถ้า2คนยังสู้ไปพร้อมๆกันพี่ว่าได้ แต่อย่างที่บอกเขาเองต้องเป็นคน
ต้อง 2 คนด้วยนะ
ใช่ค่ะเขาต้องเป็นคนที่แบบสู้อ่ะ
เราสู้ฝั่งเดียวก็ไม่ได้
ใช่ค่ะถ้าเขาเป็นคนที่สู้ที่แล้วพร้อมจะพัฒนาตัวเองเพราะว่าเขาอยากยืนข้างนุ่นได้อย่างภาคภูมิใจ อ่ะอันนี้พี่จะบวกคะแนนให้เลยว่าเอาเลยน้องเต็มที่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบังเอิญเขาก็ยังแบบไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ทุกทางออกดูมีปัญหาไปหมดเนี่ย อันเนี้ย
ค่ะ
เป็นปัญหาของนุ่นละว่านุ่นอยากจะเลือกคนคนนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
หรือแม้แต่หนูเองก็ตามก็ต้องถามใจตัวเองเหมือนกันว่าเราอยากจะต่อสู้เรารักผู้ชายคนนี้มากพอที่อยากจะต่อสู้ต่อหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือจริงๆแล้วก็คือไม่เอาอะตามใจพ่อแม่ดีกว่าอันเนี้ยทุกอย่างไม่ผิดนะคะนุ่น
อืม ค่ะ
เราทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกชีวิตของตัวเองและคนที่มาอยู่ข้างๆมันไม่มีอะไรถูกหรือผิด เพียงแต่ว่าวันนี้ลองทบทวนดูก่อนละกันทบทวนดูตัวเองก่อน
ค่ะ
นะคะและอย่างที่บอกนะพี่ยืนยันนะว่าถ้าสู้ต้องสู้2 คนเนาะ
ค่ะ
วันนี้นุ่นบอกหนูจะสู้ค่ะพี่แต่เขาแบบไม่อะก็ไม่ไปต่อไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
หรือเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองแทบตายแต่นุ่นบอกไม่ได้หรอกเธอยังไงเธอก็ไม่ได้มันก็ไปต่อไม่ได้
เอาใจช่วยนุ่นพี่ไม่ได้แบบปลอบใจแบบว่าไม่มีข้อมูลหรือเหตุผลนะเอาพูดตรงๆพี่เคยเป็นคนที่สู้แบบนั้นมาก่อนเพราะคุณสมบัติเราไม่ตรงกับคุณสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่อยากได้ แต่ถ้าเราต่อสู้ด้วยกันวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปได้จริงๆ
ค่ะ
ช่วงพี่อ้อยต่อสู้พี่อ้อยก็ต่อสู้หนักมากค่ะ จนกว่าจะถึงวันนี้ที่แบบว่าทุกอย่างแล้วปรากฏว่าแบบเนี่ยอย่างที่พี่อ้อยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนอะครอบครัวของทางพี่ผู้ชายตอนนี้นะวันนี้รักพี่อ้อยมากกว่ารักลูกตัวเองอีก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles> เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องสู้ไปด้วยกันจริงๆนุ่นพี่ว่าได้
นึกออกปะ
ค่ะ
มันแก้ได้หมดปัญหาข้างนอกมันแก้ได้หมดแต่ปัญหาข้างในของเราสองคนนะคะไม่มีใครแก้ได้นอกจากเราสองคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้ละกัน
นะเอาใจช่วย ค่ะ
ค่ะ
ลองทบทวนดูนะคะนุ่นนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
108คำถามหัวใจ